สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เข้าป่าจะมาหาเก็บเห็ดเผาะในป่า ช่วงนี้เห็ดเผาะเริ่มออกแล้วฝนตกเยอะครับเดี๋ยวเราไปหาเก็บเห็ดเผาะครับ นะครับป่าตรงนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาเก็บเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะในป่า ช่วงนี้ฝนตกครับเห็ดเผาะเริ่มออก ตรงนี้เป็นหนอนครับยังไม่ออก ครับเดินหาเห็ดเผาะต่อ ตรงนี้ไม่เจอครับไม่มีเห็ด ครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับเห็ดเผาะครับ ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เจอเห็ดเผาะแล้วครับนี่ครับ นะครับ เจอตรงนี้สาม สามลูกครับเห็ดเผาะครับ ครับเรามาหาเห็ดเผาะกันต่อ เจอหรือเปล่าวันนี้ ครับท่านผู้ชมเจอครับเห็ดเผาะครับ เจออยู่ตรงนี้ครับเห็ดเผาะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเห็ดเผาะ ลูกสวยๆแล้วครับเห็ดเผาะ ครับท่านผู้ชม เห็ดเผาะออกในพื้นดินครับ เห็ดเผาะดอกงามๆเลยครับ เห็ดเผาะจะออกตามพื้นดินครับเวลาฝนตกเยอะๆช่วงนี้เห็ดเผาะเริ่มออกเยอะครับ ท่านผู้ชม ไหมครับหาเห็ดเผาะกันต่อ เดี๋ยวนี้ไม่มีครับ ครับท่านผู้ชมเจอครับเห็ดเผาะครับ ตรงนี้ลูกเห็ดเผาะครับ เจอตรงนี้หลายลูกครับชมเห็ดเผาะทั้งนั้นครับ ครับท่านผู้ชม เจอตรงนี้หลายลูกครับเห็ดเผาะครับ ครับ เห็ดเผาะทั้งนั้นครับ เจอตรงนี้เยอะเลยครับสองสามลูกสี่ลูก ครับท่านผู้ชมเจอตรงนี้หลายลูกครับเห็ดเผาะ ใกล้ก้อนหิน พื้นดินมีก้อนหินเห็ดเผาะชอบออก ครับชมเจอตรงนี้หลายลูกครับเห็ดเผาะทั้งนั้นเลย ครับมาหาเห็ดเผาะกันต่อ เขี่ยตามพื้นดิน เจอเห็ดเผาะ แถวนี้ไม่มีครับ ครับหาเขี่ยตามพื้นดิน หาเขี่ยหาเห็ดเผาะ ครับหาเห็ดเผาะต่อ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับเห็ดเผาะครับ ครับ เจอตรงนี้สองสามลูกครับเห็ดเผาะครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดเผาะ ครับเห็ดเผาะครับ เจอตรงนี้สามสี่ลูกครับ ลูกสวยๆนะครับเห็ดเผาะครับ สามสี่ลูกครับเจอตรงนี้ เห็ดเผาะลูกสวยๆอ่อนๆครับ แกงอร่อยมาก ครับหาเห็ดเผาะต่อ เขี่ยตามพื้นดิน ครับท่านผู้ชมเจอตรงนี้ครับเห็ดเผาะ เจอตรงนี้สาม สามลูกครับเห็ดเผาะครับ ลูกอ่อนๆครับสามลูก นะครับหาเห็ดเผาะต่อ ที่มีหินนี่เห็ดเผาะชอบออกตอน ที่มีหินครับ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับเห็ดเผาะ เจอตรงนี้หนึ่งลูกครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะออกตามพื้นดินพื้นหินครับ ครับท่านผู้ชม ตรงนี้อีกลูก ครับ เห็ดเผาะ อยู่ตรงนี้นะครับสองลูก ครับ ท่านผู้ชม เห็ดเผาะออกตามพื้นหินพื้นดินครับ ครับ เจอตรงนี้สี่ห้าลูกครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดเผาะครับลูกสวยๆครับ ได้ไปแกงนะครับตรงนี้ครับ หาเขี่ยตามพื้นดินหาเห็ดเผาะครับ ครับเดินหาเห็ดเผาะกันต่อ ตรงนี้ไม่มีครับไม่เจอครับ ไม่เจอเห็ดเผาะ ตรงนี้ก็ไม่เจอครับ นะครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับเห็ดเผาะครับ เจอตรงนี้ครับ อยู่อยู่ก้อนหิน ครับเห็ดเผาะครับ ออกอยู่กับก้อนหินครับมองแทบไม่ออก เห็ดเผาะลูกสวยๆนะครับลูกอ่อนๆครับ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับ เจอตรงนี้ลูกครับ เห็ดเผาะลูกอ่อนๆครับ เพิ่งจะเริ่มออกครับฝนเพิ่งตกเยอะเห็ดเพิ่งเริ่มออกจากออกครับเห็ดเผาะ ตอนนี้ยังออกไม่เยอะกันพอมีครับ ตรงนี้ไม่เจอครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็พอได้เห็ดเผาะอยู่ครับ ท่านผู้ชมเห็ดเผาะลูกสวยๆนะครับอ่อนๆครับ ตรงนี้ก็ได้พอแกงครับ ตรงนี้ได้พอแกงครับเห็ดเผาะ เพิ่งจะเริ่มออกก็ฝนเพิ่งตกเยอะครับเห็ดเพิ่งจะเริ่มออกยังออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยังพอได้แกงครับ ท่านผู้ชม อันนี้ได้แกงนะครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะช่วงต้นปีครับช่วงฤดูฝนครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้เห็ดเผาะพอได้แกงครับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับพอได้แกง เห็ดเผาะเพิ่งเริ่มออกครับฝนตกเยอะครับ อันนี้ก็ได้แกงครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับ ตรงนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากทุกท่านมารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนเดินป่าครับ ตรงนี้ก็สวัสดีครับผม ได้เห็ดเผาะแกงครับกลับบ้านครับ